สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวบ้านมิเชลนะครับเนี่ยครับกำลังขับรถไปบ้านมิเชลครับ มิเชลพาเที่ยวบ้านครับเขาบอกว่ามี chopper ด้วย ไปดู chopper รถเขานะครับ ผมว่าจะถามซื้อเขาไม่ขายครับเขาจะพาไปดูเฉยๆนะครับ chopper นะฮะนี่ครับเดี๋ยวไปบ้านของมิเชลครับ เดี๋ยวดูนะครับ โอ้ยบ้านมันมีภูเขาด้วยครับ สาวๆคนไหนครับ สนใจนะครับ ติดตามผมมาดูเลยนะครับ บ้านมิเชลคนโสดนะครับ นี่ฮะ ตัวคนเดียวนะครับ นี่ครับ เป็นพระเอกช่องผมอยู่นะครับ เป็นคนที่ สนุกร่าเริงไม่ค่อยเป็นคนซีเรียสนะครับ ใครอยู่ด้วยเนี่ยรับรอง <laughs> สบายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ เราไปเยี่ยมบ้านเชลกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวมาดูรถ มิเชลนะครับ นี่ฮะมิเชล เรานั่งสิพี่เอลนั่งดูนะนั่งให้ดูหน่อย โอ้โหดูครับ พี่โป๊ดูนะครับ นี่ ไม่ธรรมดาครับ รถ ขายไหมพี่เชล แจ็คซื้อเขาเฟน ซื้อไปขี่ที่เมืองไทยครับ เนาะ ขายไหม โอ้โห ดูครับนี่รถมิเชลเองนะครับ <laughs> สุดยอดเท่ นี่ครับวันนี้เดี๋ยวมาเที่ยวบ้านมิเชลด้วยนะครับ โอเค ไม่ต้องนานหรอกครับ ไม่ต้องนานหรอกเดี๋ยว นี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายพี่ปู้ด้วย นี่ฮะ โอ้โหบ้านพี่เชลบ้านคนโสดนะครับ หนุ่มโสดครับหนุ่มโสด นี่ครับ บ้านหนุ่มโสดนะครับ มิเชลซุปเปอร์สตาร์ของผมนะครับ โซ่ วันนี้มาเที่ยวบ้านมิเชลนะครับ
Einfach so und dann hoch.
ขึ้นไปเหรอ อ๋อ นี่เหรอ
Hoch.
นี่ครับ โอ้มันใช่โสด อ่ะพี่เปิดเลย นี่ครับ เนี่ยโอ้โหสวยสวย ไม่ใช่ นี่ครับบ้านชายโสดครับ เนี่ยพี่ปุ๊ดูนะ
ให้พี่พูดดู
โอ้บ้านชายโสดงามแท้ มิเชลหนุ่มโสดครับ โสดเพื่อสาวๆคนนี้นะ <laughs> นี่ครับ
บ้านปิ้งย่างได้เลยนี่ ไปของมันกว้าง
นะครับ
ไปของกว้าง
นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับหลังบ้านมิเชลครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โห นี่ครับสาวๆคนใดได้ หนุ่มโสดอยู่คนเดียวครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห สวยงามมากครับ คลิปสองนะครับกับบ้านโสดของมิเชลนะครับ นี่ครับโอ้ปิ้งย่างได้เลยครับ นี่ฮะใครอยากได้มิเชล นี่ครับด้านหลังบ้านเขา สวยสวย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผม DJ แจ็คนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมิเชลพาไปดูหน้าผาธรรมชาติ โอเค ตรงนี้สวยใช่ไหมมิเชล นี่ฮะเดี๋ยวไปดู ตรงนี้ใช่ไหมครับโอ้โหนี่ครับ คือแหล่งท่องเที่ยว คือมาดูหน้าผาครับ เหมือนจุดชมวิวบ้านเราเหรอครับ นี่ฮะ เดี๋ยวครับไปเลยครับมิเชล ตามมิเชลไปดูวิวหน้าผาแบบสวยๆ <laughs> ดูนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ ดูครับธรรมชาติแบบนาทัวร์นะครับ บ้านเขาความสวยงามธรรมชาติป่า ให้เบิ่งครับว่ามีเห็ดให้เก็บหรอกครับท่านี้ ช่วงนี้เห็ดบ่ออกครับเห็ดบ่ออก นี่นะครับเด้อเบิ่งครับเนี่ย นี่ครับ คือบ้านเฮาวะครับ ลงไปก็จะเป็นทงหน้าครับ ทำเหมือนเป็นภูเขา นี่ครับมิเชล <laughs> นี่ครับ อ๋อนี่ครับเขาจะแกะ นี่ครับ นี่คือการแกะสลักที่ท่องเที่ยวนะครับ ว่ามีตรงไหนตรงไหนเป็นยังไงนะครับ ตรงด้านนี้ นี่ครับ แกะเป็นหินอ่อนเลยครับ นี่ครับ คือเขาจะมานั่งชมวิวกันตรงนี้ครับนี่เก้าอี้ครับ พี่เชล sitzen sitzen พี่เชล
Warum?
เนี่ยนั่งหน่อยนี่ครับ
Warum sitze?
โอ้โหนี่ครับ เขาก็จะนั่งอย่างนี้ใช่ไหมพี่เชลเขาจะนั่ง นี่ครับ นี่คือการนั่งชมวิวท่านนี้ก็จะเป็นวิวเนี่ย เห็นไหมครับ ธรรมชาติแบบทุ่งนาบ้านเรานะใช่ไหมพี่เชล นาทัวร์นาทัวร์
Mosquito.
โอ้ยุ่งกับอะไรที
Oh.
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ เขาเรียกอะไรครับเขา
Hallo,
ไล Thailand rice
Peng.
แป้งอ๋อ
Peng.
อันนี้คือที่ทำข้าวโอ๊ต โอ้ขนมปัง
ข นมปัง
อ๋อไทยแลนด์
ใช่ โอเค
โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวนี้ครับดูครับ ไม่ต้องเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาใกล้ๆให้ดูนะครับ ซูมใกล้ๆเข้ามาดูนะครับ จะเป็นทุ่งนาครับ สีเขียว นะฮะ ครับ ครับ โน่นฮะคือเขาปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวด้วยครับ ธรรมชาตินะครับนะฮะ จุดชมวิวนะครับ เหมือนเก้าอี้ที่พี่เชลนั่งให้ดูครับเนี่ยฮะ เราด้านในนะก็เป็นสีเอิงกับสลักหินนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรา ดูธรรมชาติไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวตามไปคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับ